มาค่ะน้องๆ เสร็จแล้วค่ะ งาน งานงานกี่อย่างเนี่ย ถ้าได้ทำงานคงไม่ได้ทำขนาดนี้นะคะเนี่ย พอดีหยุดหยุด ป่วยป่วยลาพักร้อน ก็เลยมีเวลาทำให้นะคะ มีเวลาลงให้นะคะน้องๆ ขอให้โชคดีปังๆนะพรุ่งนี้ เลขจะคล้ายๆกันเนาะ มีเลขอะไรมั่งที่ที่ที่ไม่ไม่มีไม่เยอะ คิดว่าพอๆกันเลยเนาะ เลขแปดสองตัว เลขเก้าเยอะอยู่ เก้าเยอะแปดแค่สองตัวเหรอ เออเจ็ดก็เยอะหกก็เยอะ มีแปด มีแปดตัวเดียวเนาะที่น้อยเนาะสี่ก็น้อย สี่ก็สามแต่ก็เยอะอยู่นะ โอเค ไม่ต้องไปพูดถึงค่ะ เลขบางวันก็ไหลตัวเดียวนั่นแหละค่ะ ไม่ต้องเยอะหรอกเนาะ วันนี้สังเกตดูหนึ่งเจ็ดห้าเนาะมาโห แทบทุกทุกเลขเลยอ่าดูนะคะ แนวทางของเราพรุ่งนี้นะคะ ดูนะคะน้องๆ เราทีวีก่อนเพื่อนใช่ไหมต่อมาก็หน่อยมีมีมีแทบทุกอย่างนะ มีนอยอะไรนะนอย อะไรที่ไม่มีอ่ะนอกนั้นมีหมดเลย ลาวสตาร์ลาวกาชาดเฮ้ย ลาอ๋อลาวโฮดีก็มีเนาะนอยโฮดีลาวโฮดีมีหมดค่ะลาวกาชาดมีนอยกาชาดไหมนอยกาชาดไม่รู้นะว่ามีไหม แต่ที่แน่ๆของพี่ไม่มีนอยกาชาด มีเหรอมีแต่นอยทีวีเนาะมีนอยโฮดีเนาะ แล้วก็ลาวกาชาดเนาะนอยนอยนอยกาชาดมีเหรอ พี่ไม่ได้ยินไม่รู้อะ แค่ทำนะคะ ส่วนมากจะไม่ค่อยได้เล่นนะไอ้พวกพิเศษพิเศษเนี่ย พี่ทำพี่ลุ้นจนจุกอะ ลุ้นยิ่งกว่าน้องๆอีกกลัวไม่เข้า กลัวโดนด่า ยังดีนะคะมีเยอะแยะให้กำลังใจพี่เวลา มันไม่เข้าเนาะมันหลุดเนาะ มันก็มีมั่งอ่ะ เราดูเป็นแนวทางกันแล้วกันนะคะ ใครไม่ชอบก็ผ่านใครชอบก็ตาม ตัวละบาทสองบาทอย่าเล่นเยอะนะคะน้องๆเลขมีทุกวันหวยมีทุกวันเราเล่นทีละนิดนิดนิดหน่อยหน่อย เล่นที่เลขที่เราชอบนะคะต้องตามพี่ทุกตัวก็ได้เอาที่เราชอบสมมติว่ามีหกศูนย์น้องชอบศูนย์น้องก็เล่นศูนย์ตัวเดียว ถ้าเกิดเข้าไม่เข้าไม่ต้องเสียใจนะคะถ้าเล่นตัวเดียวเนาะ ถ้าเราเล่นสองตัวถ้าไม่เข้าทั้งสองตัวเนี่ยบางครั้งก็มาเจาะนะเลขพี่บางครั้งก็มามารูด มารูดมาวิ่งซะงั้นเนาะ ขนาดเลขหลายตัวขนาดเนี้ย บางครั้งก็หลุดนะคะเจาะอะ แต่ส่วนมากจะเข้ารูดวิ่งมากกว่าเนาะ ประมาณนี้นะคะน้องๆเพื่อนๆพี่ๆทั้งหลาย ดูเป็นแนวทางนะคะแค่แนวทาง ไม่แนะนำให้เล่นการพนัน ให้ดูเป็นแนวทาง คนทำก็อย่างว่าแหละ ขอขำ <laughs> เสียงฟังเสียงพูด เสียงจะไม่มีละ พูดมาก คอจะแหบทันทีเลย สงสัยหลอดลมเล็กอะค่ะ ชอบร้องเพลงแต่ร้องไม่ได้ ร้องไปเสียงจะหลุดเสียงจะแหบเข้าเลย จะไปไม่สุด จะไปไม่ได้ คิดว่าตัวเองเสียงดีนะ <laughs> น่านชมตัวเองอีก ไม่ใช่อะไรนะคะ เพราะตอนเด็กๆเคยเคยเรียนเคยเรียนเป็นหมอลำเนาะคนอีสานเราเนาะ เคยเรียนไปหมอลำเป็นหมอลำไปพักหนึ่งอะค่ะ ไม่งั้นก็คง อืม ไม่ได้มาอยู่อย่างนี้มั้ง อ่าโอเคค่ะ ตามนี้นะคะน้องๆ นอกเรื่องทุกวันเลย คุยสนุกสนุกกันเนาะ เราเล่นแต่นี่เราก็ซีเรียสเนาะบางครั้งเนาะคุยมั่งสนุกมั่งประมาณนี้นะคะน้องๆค่ะพรุ่งนี้เจอกันนะคะ วันนี้ก็ปังๆนะของเราอะ อะไรนะ ดาวดาววีเนาะโอ้ยตามเด้งสามเด้ง บนล่าง เจาะก็เข้า โอ้ยดีใจดีใจ ของปกติก็เข้าเนาะพี่ทำของปกติลองดู เข้าเฉยเลย คอยดูนะปกติมาพี่จะไม่ทำของเขานะ พี่จะทำ ทำไอ้นี่แหละ ดาวีนี่แหละ เล่นทั้งสองชุดเลยนะ ถ้าใครชอบก็ก็ตามใครใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ถ้าใครไม่ชอบอดาวปกติก็ก็เล่นดาววีอย่างเดียวนะคะ เพราะว่า วันพรุ่งนี้เออวันจันทร์สิเนาะ วันจันทร์มันจะมีดาวปกติด้วย แต่พี่จะทำแค่ดาววีนะ จะให้เล่นสองชุดเลย เพราะกลัวมันไม่เข้า เพราะว่ามันผ่านทั้งเสาร์เสาร์อาทิตย์เนาะ หุ้นมันก็ไปไหนต่อไหนแล้วเนาะ มันก็เดินของมันนะเนาะ เขาซื้อขายกันอยู่ แต่เพียงแต่ว่า เพียงแต่ว่าเขาปิด เขาปิดอะไรอะ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอะ่ะ เนาะ ประมาณนี้แหละค่ะน้องๆ แค่นี้นะคะ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ